มันแผ่นปูน มันกินได้ไหมฮะ ถ้าลองโคตรดู
บอก
น้ำพริกนะครับ น้ำพริกลอง
ต่อไปไม่จะมีนี่
อืมเนี่ยวัตถุโบราณแฮะกำแพงนี่นี่บีบี
อืม
เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเขตวัดมาก่อนไงแล้วนี่น่าจะเป็นทางโลดแล้วแบบข้ามมาใช่ไหม ใช่ไหม
มาหอมมาหาใคร
มามาถ่ายมา ดูนำเสนอว่านี่คือสถานที่เอาสีมาตา พระพุทธศาลาจริงๆ อันนี้เนี่ยฮะ แล้วกล้องกล้องที่ใช้โทรศัพท์กับพวกนะคนใช้ของหัวเว่ยนะ
ถือว่าข่าวสูง
ธรรมดาที่ไหน แล้วท่านสมัยใช้กล้องงานเป็นหลักถ่ายรูปแบบแย่